เราต้องมีตาลปัตรนะครับ ดีเลย โอ้ เปล่าเปล่าครับ ดีไลท์ จะเอาลูกมาฉีดยา สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับวันนี้พี่นนท์อยู่ที่ฟาร์มของพี่นนท์เองนะครับแล้วก็ได้กำหนดครบเวลานะครับเดี๋ยววันนี้พี่นนท์จะมาฉีดยาน้องหมูนะครับเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยน้องหมูพี่นนท์นะออกลูกมาทั้งหมด3คอกนะครับ19ตัว เยอะแยะมากมายแล้วก็ได้เวลาที่จะต้องมาฉีดยาแล้วก็วิตามินให้น้องหมูกันนะครับผมมาแม่หมูดุด้วยไม่รู้ว่ามันจะกัดพี่นนท์หรือเปล่านะครับผม สำหรับคอกแรกนะครับแม่หมูตัวนี้ชื่อดีไลท์นะครับผมอีกตัวชื่อดีน่าสำหรับดีไลท์เนี่ยจมูกสีดำดีน่าจะจมูกสีชมพูนะครับก็คอกนี้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ6ตัว ต้องทำเหมือนขุนอาหาร มาเร็วเร็วเร็ว อาหารช่วงแม่หมูนี้ก็จะดุหน่อยนึงนะครับ มาเร็ว จับเราต้องจับอย่างนี้นะครับ ลูกหมูจะร้องเป็นเรื่องปกตินะครับผมต้องจับไวถ้าจับช้าไม่ได้แน่นอน อ๋อจะกระโดดไหมเนี่ย แล้วต่อไปนี่แหละ ถ้าพี่นนท์ลงไปก็จะโดนกวดแน่เลย ดีไลท์ จะเอาลูกมาฉีดยา เอาแล้วครับ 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 เตรียมวิ่งนะครับเตรียมวิ่ง ดีไลท์ เปล่าเปล่าครับ เปล่าครับ โอ้ ดีนะไอ้ดีไลท์ดีไลท์ ดีไลท์ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร เอาลูกไปฉีดยาครับ เกือบ เอ้ย ดีไลท์ คาถาปราบหมูนะครับ ลูกหมู อ๋อ และลูกหมูก็ไปอยู่ตรงนู้นซะด้วย พี่นนท์ต้องทำยังไงดี สงสัยจะต้องใช้ไม้อาคมนะครับเดี๋ยวขอพี่นนท์ไปหาไม้อาคมแป๊บหนึ่ง เฮ้อ มาแล้วครับไม้อาคมดีนะไอ้ดีไลท์โอ้เรียกผิดเรื่อยเลยดีไลท์ครับปิดตาข้างหนึ่ง ว้าวได้อีกหนึ่งตัว <laughs> มานี่เลยโอ้ ดีไลท์ เราแหมเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กนะ ดีไลท์โอ้ ไม้อาคม อันนี้เอาไว้สามารถขวางได้นะครับ มานี่เลยลูกหมูมานี่เร็ว ลูกหมูมานี่ลูกมาลูกมาลูกมาลูก โอ้ โหได้อีกหนึ่งตัว เหลืออีก3ตัวนะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่นนท์ลงคอกเลย ยอมโดนเป็นโดน นะครับ ดีไล ดีไล จริงๆการจับเอาลูกหมูนะถ้า2คนจะสะดวกมากนะครับการคนหนึ่งจับคนหนึ่งแล้วก็ส่งต่อคนหนึ่งนะครับผมลูกหมูถึงก็ขี้แตกเลยนะครับ โอ้ต้องส่งต่อนะครับส่งต่อส่งต่อ ดีไล เอาลูกไปฉีดยาแป๊บหนึ่ง เราต้องมีตาลปัดนะครับ ดีไล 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 โอ้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ไปแล้วโอ้ยกว่าจะได้นะครับผมเดี๋ยวไปฉีดยาแป๊บ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะดีไล ก่อนอื่นนะครับพี่นนท์ทุกครั้งที่จะเอาลูกหมูออกมาฉีดยานะครับก็จะทำเบอร์นะครับคอกหนึ่งเบอร์1ถึงเบอร์สุดท้ายนะครับซึ่งเบอร์แรกๆจะเป็นตัวผู้เบอร์หลังๆจะเป็นตัวเมียนะครับก็เดี๋ยวจะทำประวัติแล้วก็เดี๋ยวจะขายด้วยเลยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะที่เพจบ้านหมูแคะนะครับตัวหนึ่งก็ 2,000 บาทนะครับฉีดยาทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับดูแลสุขภาพดังลูกเลยนะครับผม มา ถ้าซื้อคู่ก็คู่ละ 3,500 นะครับลดให้ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้นะครับเอาไปเลยเบอร์1สีแดงเลยไหมสีแดงนี่เราเขียนที่หลังน้องได้นะครับไม่เป็นไร ตืดตืด นี่เบอร์1เขียนเบอร์ก่อนตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้อีกแล้วอันนี้เบอร์2นี่นะครับ สีพวกนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเวลาโดนน้ำโดนอะไรสักพักก็ลบไปนะครับเบอร์2ตัวเล็กอันนี้ตัวเมีย ต้องใช้เบอร์หลังๆนะครับ โอ้อันนี้เป็นเบอร์7เลยแล้วกันใช่ไหมดูก่อนตัวเมีย เป็นเบอร์7นี่เบอร์7ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ เบอร์3 เบอร์3ตัวนี้ผู้หรือเมีย ตัวเมียนะครับนี่ ตัวเมียตรงนี้ก็ต้องเป็นเมื่อกี้เบอร์7อันนี้เบอร์6ไล่มานะครับ นี่เบอร์6เบอร์6ตัวนี้ตัวผู้ ก็ต้องเป็นเบอร์4ป่ะ เมื่อกี้3อันนี้เบอร์4โอ้โหดูแล้วตัวนี้ดื้อแน่นอนตัวนี้ดื้อแน่นอน ดื้อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์4ต่อไปเบอร์สุดท้าย ตัวนี้ผู้หรือเมีย ดีเดอร์ ตัวนี้ตัวเมียครับผมเบอร์5ต้องเป็นสีน้ำเงิน นะครับ เพื่อที่ให้เราจะได้ดูออกง่ายนะครับ สักยันไหมเดี๋ยวพี่นนท์สักยันให้ เบอร์5นะครับสรุปแล้วคอกนี้มีตัวเมีย3ตัวนะครับสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงคือตัวผู้นะครับมา น้องๆมาโดนฉีดยาซะดีๆแต่สำหรับพี่นนท์ถ้าจะฉีดยาพี่นนท์ต้องมีผู้ช่วยนะครับผม ดีเด้อ ดีเด้อ ดูน้องดูน้องโอ้โหดูน้องดูน้องนี่โอ้ยดูน้องหมูเว้ยดูน้องหมูดูน้องหมูโอ้ยรักน้องรักน้องรักน้อง สัตว์บ้านพี่นนท์ต้องอยู่ด้วยกันได้นะครับผม วันหลังมีตังค์จะซื้อสิงโตนะแล้วก็จะให้มาอยู่กับน้องหมู มาฉีดยากัน ก็ตัวแรกมานะครับผมนี่เข็มพิฆาต โอ้โหทำไมต้องโวยวายด้วยวะเนี่ย น้องหมูครับการฉีดนะครับเราต้องฉีดกกหูนะครับ กกหูหรือว่าเป็นสันเป็นคอตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกสันคอหรือเปล่ากกหูนะครับปึ๊บจิ้มจึ๊ก จึ๊กโอ้โหใช้ได้โอ้โหมดกัดลูกมดกัด เคยไหมเวลาไปฉีดยานะคุณหมอนะจะบอกโอ้ยแค่มดกัดลูกมดกัดเข็มที่นี่นะครับ ใช้ตัวเดียวอันเดียวทิ้งนะครับแอลกอฮอล์ก็ทิ้งนะครับผม แน่ ตอนแรกพี่นนท์ก็จะใส่ถุงมือนะแต่พอดี ถุงมือหมด <laughs> ขอโทษทีนะครับตัวที่สองมาโหบางตัวเอาจริงๆนะแค่โดนแอลกอฮอล์นี่ก็ร้องจากแล้วเย็น โอ้ยไม่รู้สึก เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไง เฮ้ยฉีดแล้วนะเนี่ย โอ้โหอะไรจะง่ายได้ขนาดนั้นนะคุณหมอมือเบานะครับวันนี้ เดี๋ยวดูนะจิ้มไปจิ้มมาจะจิ้มมือคุณหมอเองนะครับผม มาตัวผู้ บอกเลยว่าแอลกอฮอล์นี่แฟะนะครับผมอึกอึกอึกแอ เป็นไง โอ้ เรียบง่ายนะครับผม แฮ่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  มา เบอร์ 4ดูแล้วเจ้าตัวนี้ ร้องเอ้า เดี๋ยว เฮ้ย <laughs> โอ้ยมีดุ้งนิดนึง เรียบร้อย เดี๋ยวซี่เช็ดก่อน มาตัวไหนต่อ เบอร์ 5นะครับโอ้ยแอลกอฮอล์เย็นเจี๊ยบเหมือนมดกัดลูกเหมือนมดกัด เป็นไง มาเถอะวันนี้ แต่100 ตัวก็ฉีดได้ครับแป๊บเดียว ตัวที่ 6แล้ว ดึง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  โอ้ยนิดเดียวครับ นี่สุดยอด ปึ๊บฉีดมานะครับ จึ้งโอ้ย แม่หมูนี่ฉีดโหดกว่านี้อีกรู้ป่ะ เรียบร้อยทั้งหมด7ตัวนะครับฉีดยาให้เรียบร้อย ก็ หมูเช็คสุขภาพและแข็งแรงดีก็อีกสักประมาณ 2-3 วันเนี่ยสามารถที่จะจัดส่งได้เลยเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ หัวเข่าที่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวหายนะครับเนื่องจากอะไรรู้ไหม นี่เนื่องจากลูกหมูคุกเข่าและดูดนมแม่นะครับหมูสังเกตนะครับไม่เหมือนหมาเวลาเขาจะนอนหมาก็จะนอนเหยียดตรงแต่หมูเวลานอนเขาจะนอนคุกเข่านะครับเนี่ยเป็นทุกตัวนะครับ ไม่ต้องตกใจบางคนเฮ้ยหมูมีตำหนิหรือเปล่า ทำไมขาหมูเป็นอย่างนี้จริงๆไม่เป็นอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเข่าได้ทุกตัว เพราะว่าหมูนอนคุกเข่านะครับเป็นไงอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผมราคาเท่ากันนะครับทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับผมตัวละ 2,000 บาท 2 ตัวคู่หนึ่ง 3,500 บาทจะส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็เรื่องการจะส่งเนี่ยแล้วแต่ว่า ระยะทางไกลหรือใกล้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวแชทเข้ามาคุยกันอีกทีนึงครับที่บ้านหมูแคะนะครับผม โอ้เหลืออีก2ก็ เมื่อยกลัวจังตอนจับหมูเนี่ย ไปชุดนี้เอาไปคืนแม่ มา เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับผมโดนแทงไปทั้งหมด7ตัวนะครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยให้เจ้าดีไลท์นะครับ ไปให้กินนมเหมือนเดิมป่านนี้แม่หมูน่าจะคิดถึงลูกหมูแล้ว ฮัลโหลดีไลท์โอ้โหดีไลท์ไม่สนใจเลยดีไลท์กำลังกินอย่างเดียว ไม่สนใจลูกเลยเหรอ เอาละครับ ดู แม่หมูกำลังกินนะครับนี่ กินลำกับหยวกกล้วยนะครับ เอาลูกมาคืนแล้วครับ จำได้ป่ะ นี่ เอ้า ไม่สนใจอ่ะ ไม่สนใจแล้วแม่หมูบอกขอกินก่อน ไป จริงๆไซส์นี้นะครับก็เริ่มที่จะ เริ่มกินได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปแย่งแม่เขากิน คืนแล้ว เฮ้ยมันเคี้ยวน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย แกล้งแม่หมูดีกว่า ไปแล้วนะ <laughs> มีสะดุ้งฮัลโหล เดี๋ยวเจอกันเลี้ยงลูกดีๆ ตัวอ้วนๆรู้เปล่า บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมจับหมูฉีดยาเนาะก็ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับที่ fanpage บ้านหมูแคะนะครับผมแล้วกลับมาเจอพี่นนท์ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย